เราต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยถ้าถ้านับได้นี่น่าจะไม่น้อยกว่า หกสิบ ปีเนี่ยเรามีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ป่ามาโดยตลอด ส่วนหนึ่งมันก็มีทั้งในเรื่องของตัวชุมชนเนี่ยอาศัยอยู่เดิมแล้ว แล้วอุทยานหรือว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยไปไปประกาศทับที่ของเขา หรือว่าบางส่วนก็จะมีทั้งตัวชุมชนเองมีการขยายพื้นที่เพิ่ม หรือว่ามีการลุกเข้าไปอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ กรมอุทยานเองกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยก็มีการออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในพระราชบัญญัติตัวนี้ หัวใจสำคัญส่วนหนึ่งของตัวพระราชบัญญัติคือเรื่องของการที่จะพยายามแก้ปัญหาชุมชนที่อยู่ในป่าตรงนี้ โดยการสำรวจพื้นที่ แล้วก็มีโครงการในการที่จะให้ตัวชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้สามารถที่อยู่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ได้อย่างถูกต้อง ทั้งอยู่ก่อนครม.ปี สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อยู่มาไม่เกินปี ห้าสิบเจ็ด ที่มีคำสั่งของคสช.ในการที่จะแก้ปัญหาผู้ยากไร้ที่อยู่ในพื้นที่ป่า เป็นลักษณะของการให้สิทธิ์ในการทำกิน โดยเป็นชุมชนเดิมที่อยู่มาก่อนแล้วนะครับ ในพรบฉบับนี้กำหนดอย่างชัดเจนว่าเราให้เวลา สองร้อยสี่สิบ วันในการแก้ปัญหาในการสำรวจตรงนี้ให้เสร็จสิ้นกระบวนการ เราขีดเส้นในพรบฉบับใหม่ปี หกสิบสอง ว่าเราให้เวลาแค่ สองร้อยสี่สิบ วันในการสำรวจนะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ดำเนินการเนี่ยก็เหมือนกับถูกเร่งรัดตามกรอบระยะเวลาตามกฎหมายเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จ ผลของการสำรวจก็ชัดเจนมาแล้วว่ามีข้อมูลการใช้ที่ดินอยู่เนี่ยประมาณ สี่ล้านสามแสนไร่โดยประมาณนะครับ มีประชาชนอยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณ สี่แสน คนนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าณวันนี้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ มีการใช้พื้นที่เท่าไหร่ หลังจากนี้เราก็มี ข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะไม่ขยายพื้นที่ไปมากกว่านี้นะครับ